กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับผมซ่อมสร้าง life sorry นะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับผมในส่วนของเพื่อนๆนะครับที่รับชม ในการทำเตาดัดแผ่นอะคริลิกไปแล้วนะครับนะก็มีหลายคลิปที่เราทำไปนะครับทีนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามนะครับหลายๆคนก็มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการทำเตาดัดแผ่นนะครับต่อไฟนะครับไฟ เอ ซี ไฟบ้านเรานี่แหละครับสองร้อยยี่สิบ นะครับไฟสองร้อยโวลต์เนี่ยนะครับในการต่อเนี่ยนะครับผมก็คือ สายก็จะมีขั้วนะครับ neutral นะครับผมนะ neutral กับไลน์นะครับผมก็คือจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ในการต่อเนี่ยพอต่อเสร็จแล้วเนี่ยแล้วทำไมมัน มันถึงไม่ช็อตกันนะครับผมกระแสที่เขารับได้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมนะกำลังวัตต์นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน จำนวนวัตต์ตรงนี้ก็คือ กำลังไฟที่ออกมานะครับผมยิ่งยิ่งลวดเส้นใหญ่นะครับนะวัตต์เยอะๆเนี่ย ความร้อนมันก็จะออกมาเยอะนะครับผมก็คือสรุปง่ายๆนะครับก็จะเป็นลวดนะที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไดร์เป่าผมนะครับอย่างตัวนี้นะครับไดร์เป่าผมนี่ก็ใช้ขดลวดความร้อนลักษณะเดียวกันนะครับหลักการของไดร์เป่าผมก็จะมีพัดลมนะครับพัดลมอยู่ด้านหลังนะครับเป่ามาด้านหน้าผ่านขดลวดความร้อนตัวนี้นะครับผมเนี่ยไดร์ร้อนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไดร์ร้อนเนี่ย กำลังวัตต์นะครับก็จะเยอะกว่านะครับก็คือจะร้อนกว่านั่นเองนะครับให้ความร้อนที่มากกว่านะครับหลายๆคนนะครับพอไปใช้ทำนะครับคือลวดไม่แดงเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยนะครับไฟน่าจะไม่เข้านะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าไฟไม่เข้านะครับเราต้องมาเช็คตัว dimmer นะครับตัวนี้ก็จะเป็น dimmer ซื้อมาสามร้อยกว่าบาทนะครับ นะ ก็จะมี สวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ในการ test เนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าฟิวส์นะครับเช็คฟิวส์ก่อนนะครับว่า ฟิวส์เนี่ยมันขาดไหมนะครับมันช็อตอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไฟตรงนี้ขึ้นนะครับก็คือจ่าย load ออกมานะครับผมแต่ถ้าไฟไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามันเสียหรือเปล่านะครับผมนะดังนั้นเนี่ยให้เช็คตัว dimmer ก่อนนะครับต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับเปิดไว้ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับนะครับเพราะว่าเราปรับเนี่ยเราไม่ได้ไฟมันไม่ใช่มาเข้ามาสองร้อยยี่สิบเต็ม นะครับเพราะว่าเราต้องมาหลีก่อนนะครับเราก็ค่อยปรับ ตามวัตต์ที่เราต้องการนะครับความร้อนนะครับนะ มันก็เลยกระแสไฟก็เลยวิ่งช้านะครับนะ มันก็เลยใช้เวลามันก็เลยต้องใช้เวลา สักเล็กน้อยนะครับในการที่จะทำให้ กระแสไฟเนี่ยวิ่งผ่านลวดนะครับในอย่างที่สองก็คือ มีเสียงสั่นนะครับบางคนบอกเอาไปใช้แล้วเอ้ยมันมีเสียงสั่นนะครับ สั่นตึ๊ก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 นะครับผมก็ที่มันสั่นนะครับเนื่องจากว่า ตอนเราทำเตานะครับเรายังไม่ได้ยึดให้มันเรียบร้อยนะครับพอทีเนี้ยเกิดความร้อนนะครับลวดก็จะมีอาการส่ายนะครับดังนั้นเนี่ยต้องยึดติด นะครับประกบให้แน่นนะครับผมเวลาที่เราทำการติดตั้งนะครับบางคนบอกว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยลองไปทำดูแล้วนะครับบางช่วงนะครับแดงบางช่วงก็ไม่แดงนะครับบางช่วงก็ดำนะครับก็คือมันจะแดงไม่สม่ำเสมอกันนะครับที่มันแดงไม่สม่ำเสมอกันนะครับก็คือมันร้อนร้อนไม่ทั่วถึงเกิดจากความถี่นะครับมากเกินไปนะครับผมก็คือลวดเนี่ยถี่เกินนะครับก็จะขดมาให้ถี่แบบนี้นะครับแต่ว่าตอนที่เราใช้เนี่ยมันต้องขยายออกให้ขยายออกนะครับประมาณหนึ่งเท่าตัวของของลวดนะครับสมมุติว่าลวดเราเล็กขนาดนี้นะครับระยะห่างก็ต้องดึงออกมาประมาณนั้นนะครับหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ดึงออกเลยเนี่ยอย่างสมมุติเราเอามาเส้นนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนนะครับเรามาใช้ทำเตาความยาวห้าสิบเซนโดยที่ไม่ไม่ดึงไม่ตัดออกเสียดายนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากระแสไฟนะครับมันวิ่งผ่านนะครับนะก็คือมันวิ่งได้ไม่สะดวกนะครับมันทำให้ลวดไม่แดงหรือว่าแดงไม่สม่ำเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยต้องดึงขยายออกนะครับผมตรงนี้สำหรับบางท่านนะครับก็อาจจะมองว่าเอ๊ะตัวตัว dimmer เนี่ยสามร้อยกว่าบาทมันมันแพงไปตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยนะครับสามสิบ สี่สิบ บาทแต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่มีพัดลมจะไม่มีเต้ารับจะไม่มีสวิตช์นะครับก็ซื้อมาประกอบเองเนี่ยนะครับก็ต้องมาทำสายเองแบบนี้นะครับสวิตช์ปลั๊กแล้วก็ตัวหรี่ แถมไม่มีพัดลมอีกนะครับผมรวมๆแล้วเนี่ยก็พอๆกันนะครับราคาส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาครบเซตนะครับเขาก็จะมาครบเซตนะครับก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัวหรี่สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ฟิวส์อีกต่างหากนะครับผมมีค่อนข้างครบนะครับโหลดก็จะออกตรงนี้โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ลองเอาไปทำแล้วมันเจอปัญหานะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะสามารถที่จะตอบคำถามได้กระจ่างนะครับสำหรับใครที่สงสัยอยู่นะครับหรือว่าทำแล้วเจอปัญหานะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้สวัสดีครับ